สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงปากทางเข้าภูน้ำผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ โอ้ยตอนนี้กำลังสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ปากทางเข้าภูน้ำผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ มาจอดรถถ่ายให้ผู้ชมดูก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มจะมีสมาชิก มากันแล้วนะครับเนี่ยฮะ รถต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวรถเบียดรถเขา นะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับโอ้โห อ่าเดี๋ยวเราเติมเสบียง จิบน้ำชากันก่อน นี่ครับนักกล้วยเสือกุยนะครับ นี่เราถึงจุดลงทะเบียนแล้วนะครับ นะฮะแล้วลงทะเบียนกัน
อ่าลงทะเบียนก่อนนะครับ ถึงจุดไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สด ไม่ต้องรีบครับพี่
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับอยู่ที่ลานจอดรถด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในครับดูบรรยากาศตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกสวยงามมากเลยนะครับ ทีมงาน เดี๋ยวติดริบแบนก่อนนะครับ อ่าในงานก็มีรถรับส่งให้ด้วยนะครับ อ่าไปเลยครับผมเดินไป อ่ะ มีน้องไปบ้าง เอาเลยเอาเลย อ่าเราเดินชมวิวด้วย นะครับ อ่าเดี๋ยวตรวจก่อนครับนี่ นะครับ
ในกระติกมีเหล้าป่ะพี่
ในกระติกมีน้ำแข็งครับ
เอาโอเคค่ะ
เราก็เดินเข้าไปกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ บรรยากาศข้างบนดีมากข้างบนเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนนะพระอาทิตย์จะตกแหละเป็นจุดชมวิวกลางเต็นท์อยู่ข้างบนด้วยนะครับ อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับก็หลบทางด้วย นะฮะ ส่วนสมาชิกบางคนก็เดินเข้าไปกันก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเจอด่านตัวอีกด่านแล้วนะครับ
ขออนุญาตนะฮะ
ครับได้เลยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของขายนะครับด้านล่างนู้นเลยไฮไลท์อยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้ก็เป็นจุดที่ว่าเรามาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ เอาทางนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมมีบันไดลงด้วย ตามมาเลย เดี๋ยวเราจะใครไม่ได้เตรียมเก้าอี้มาก็เชิญนะครับนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ตอนนี้ดนตรีก็จะเริ่มเริ่มแล้วนะครับ บรรยากาศดีมาก นู่น นี่เลยเจอแล้ว ด้านหน้านี้เลยนะครับ อ้าว
ไปแล้วเดี๋ยว
สวัสดีครับ ด้านข้างก็จะติดน้ำด้วยนะฮะบรรยากาศเขาดีมากเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์นะฮะด้านบนนู้นเลยนะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่เขา อยู่บนข้างหน้านู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะครับจุดกลางเต็นท์ด้านบนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไม่รู้งานครบรอบสองปีหนองขามคลาสสิก
อ่าไป เดี๋ยวเราไปดูเช็คอินกัน อันนี้ต้นปูฟักนะครับ เรามาประทับตากันก่อนครับเป็นธรรมเนียมนะฮะ อ่าได้ ตรงกลางเนี่ยอ่าได้แหละวางวาง
อ่ากล้วยเขียน เขียนเลยตะกุยมาครับ
มาแล้วครับ
เสือกุยมาครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศของด้านบนภูน้ำผึ้งนะฮะเขาจะเป็นจุด จริงๆตรงนี้จุดชมวิวตรงนี้นะตอนที่พระอาทิตย์ตกตะเกียสวยงามมากนะแต่เราต้องไปเช็คอินข้างใน งานก่อนนะครับตอนนี้ออกมา ดูบรรยากาศนะครับแสงสุดท้ายลงไปแล้วนะครับ ก็ เขาด้านบนเขาจะเป็นที่ไปประกวดรถกันด้วยนะครับนี่มีต่างชาติขึ้นมาด้วย นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ จากตรงนี้ก็เดินลงไปที่งานนะครับด้านล่างก็คือที่จัดคอนเสิร์ตด้านล่างนะฮะเห็นไหม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับปกติเป็นที่ลานกางเต็นท์ด้านบนนี้เลยนะครับนะฮะวันธรรมดาก็มากางเต็นท์ได้กันที่นี่นะครับ แต่วันนี้ตรงบนเนี้ยเขาจะเป็นจุด อ่าประกวดรถเอารถมา ถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้เลย ที่นี่ผมก็เคยเคยมานอนกางเต็นท์ครั้งหนึ่งแล้วนะครับตรงนั้นด้านหน้าจะมีตัวผึ้งอยู่นะฮะถ้าจำไม่ผิดนั่นนะฮะ ประมาณนี้เลยทีนี้แสงสุดท้ายตกไปแล้วจากตรงนู้นนะครับ ตรงด้านหน้านะครับที่เป็นจุด ชมวิวนะฮะเห็นไหมชมชมพระอาทิตย์ตกด้านหน้านะก็เป็นจุดที่เป็นที่ประกวดรถวันนี้กันนะครับเห็นไหมจะยื่นไปตรงด้านหน้าเลยพระอาทิตย์จะตกดังด้านนี้นะครับแต่ว่าตกไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ โอ้โหคนเยอะมากอะท่านผู้ชมนะเต็มหมดเลยนะครับดูดิแน่นเอียดเลยข้างบนเดี๋ยวหาของกินกันก่อนนะครับ โอ้คนเยอะมาก ร้านนี้ร้านอะไรร้านข้าว ของกินเริ่มหมดแล้ว
ดูไหมครับพี่น้องสองล้อใครโสดและเสียงขอเสียงดังให้เก๋าซึ้งเลยครับ
ร้านข้าว
โอ้โห โอ้โห วันนี้ขอบคุณแทนนี้ด้วยกันครับ ครับผม วันนี้ครับสาวๆคนไหนไม่มีผัวขอเสียงมาเลย
อ่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปในงานข้างล่างกันนะครับ ไป ซื้ออะไรกินหน่อย โอ้คนเยอะมากเลย รู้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  โอ้คนเยอะมากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวหาโต๊ะก่อน
ใครไม่มีผัวขอเสียงสาวๆเลยครับ ถ้ามีผัวมานั่งกันผมยาวแล้วกันครับ เดินนักเรียนชาย นักอกหักสารสวรรค์ ความรักของเราเป็นสีชมพู ของเราเป็นสีชมพู อาเชิญจูรักกันได้ไหมนะ รักรักรักเราทันสว่างลม ช่วยเวรกรรมนะทำพี่ต้องขอ
อ่าเดี๋ยวเดินเลาะ คันคลองมาดีกว่าครับ ระวังฉลบ ขอทางหน่อยนะน้อง
โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณสติ๊กเกอร์ด้วยครับพี่ชายจ๋าโอ้โหอ้ออ้อน้องสาวขอจับมือครับได้เลยนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากเนาะโอ้โหวันนี้โอ้โหเก่า จากเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสร้างยา ฉันเริ่มจะเดินทาง เพื่อนเอ้ย เหนื่อยหรือยังครับ ยังไม่เหนื่อยขอเสียงดังให้เก๋าเสริมหน่อย ว้าย มาขึ้นจอโหดเกินไป โหดเกินไป ครับโหดเกิน
คนในของทีมงานเปิดคุย
หอมขนม